สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับเบสเครื่องครัวเบสคิทเช่นของเรานะครับตัวนี้ผมจะมาแนะนำเตาอบแห้งไฟฟ้าสิบถาดนะครับตัวนี้ ตัวเล็กกระทัดรัดนะครับ อันนี้อบอะไรได้บ้างอบ พวก หมูแดดเดียว หมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวหรือว่าผลไม้ก็ได้นะครับตัวนี้เนาะ body ของมันนี่จะเป็นสแตนเลสนะครับ food grade นะครับผม เกรด สามารถถอดได้ ฝั่งขวาเลยนะครับ สิบถาดก็เป็นแบบนี้ถาด ถอดออกได้ ตะแกรงก็จะเป็นสแตนเลสเลยนะครับ เรามาดูวิธีการทำงานของมันนะครับผม ให้เราเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กเสร็จอันนี้ก็ใช้ไฟบ้านปกติเลย สองตัวนี้สวิตช์ตัวนี้คือสวิตช์อุณหภูมินะครับอันนี้ตั้งตั้งแต่ สี่สิบถึงเก้าสิบ องศาเลยนะครับ แต่ ไม่เกินผมแนะนำให้ไม่เกินประมาณ เจ็ดสิบ องศาครับเพื่อย่นไอ้ ถนอมเครื่องนะครับเพราะว่าใช้ไปนานๆเครื่องอาจจะเสียได้ไม่เกินเจ็ดสิบนะครับเราก็ตั้งไปครับ เจ็ดสิบปุ๊บ ตัวนี้เป็นตั้งเวลานะครับได้ประมาณสิบห้าชั่วโมงเลยนะครับตัวนี้เนาะเราก็ตั้งไปเลย เห็นไหม ไฟตัวนี้ก็จะขึ้นครับตัวนี้ก็เป็นอ่าอุณหภูมิแต่เป็นไฟของอุณหภูมิตัวนี้นะครับ พอเวลาอุณหภูมิมันถึงก็จะดับตัวนี้จะตัดให้เราเลย ตัวนี้จะมีพัดลมด้วยนะครับนี่เดี๋ยวผมเปิดให้นะครับให้ดูพัดลมด้านในเนาะ นี่ครับพัดลมด้านในก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้นะครับที่ทำความร้อนเนาะฮีเตอร์ตัวนี้แล้วก็พัดลมก็จะเป่าออกมาครับเป่ากระจายความร้อนให้ทั่วถึงด้านในเลยนะครับถอดออกง่ายครับทำความสะอาดก็ง่ายครับ นี่ผมปิดไว้ก่อนนะครับ ครับการใช้งานก็ง่ายสำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาทาง เพจ Facebook เบสเครื่องครัวหรือว่า add ไลน์มาที่เบสคิทเช่นนะครับหรือว่าโทรมาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สี่ สอง เก้า แปด หก เก้า แปด นะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ